หมูไหวเหรอ
โอ้โห
หมูไม่ไหวหรอก
ถ้าได้เป็น เปลี่ยนก้อนนี้เป็นทองแล้วจะดีมากเลย
โอ้จริง โอ้โหย
เขาจะหายมากแล้วหมูมาเก็บมั้ง
หมูตลก ตลกแล้วหมู นี่ไม่อยู่ต่างจังหวัดนะอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ
อยู่กรุงเทพบอกเขาไปซิว่าทำไมเราถึงมาซื้อที่ตรงนี้
เพราะว่าคุณพุทธแหละอยากได้ไงก็เลยหาให้
เหตุผลนะก็คือว่าบ้านเดิมที่เราปลูกกัน มันทำไมนะพื้นที่สีเขียวมันน้อยอ่ะ สมมุติว่าแบ่งพื้นที่บ้านเป็น8เรามีพื้นที่สวน1
1 ใน 8
ที่เหลือเป็นพื้นที่บ้านหมดเลยนะครับเราก็
เพราะเราอยากเก็บของเยอะ
เลย มาหาซื้อที่ ขายไหมเราถมแล้วเราขายเลยไหม
ฮะ
เราขายเลยไหม
ไม่
อ่ะประกาศตรงนี้เลยนะครับใครสนใจที่ของเราเราทำการ ถมดินแล้วเรียบร้อย รองเท้า
เจ้ามันเจ็บไปแล้ว
โอ้รองเท้าหลุดอ่ะ
เกิดอุบัติเหตุคุณเสือมาตรวจมาตาอะไรคะคุณเสือ
มาตรวจดูว่า ผมแล้วเป็นยังไงมั่ง
โหมันยาก
มีลวดด้วยอ่ะ
หมู
ฮะ
หมีอ่ะไม่ค่อยชอบอย่างนี้เลยอ่ะที่มันมีหินอย่างเงี้ยปะปนมากับ ดินที่ให้ถมอ่ะมันจะมีแบบ กระสอบเอยอะไรเอยแล้วก็มีหินก้อนใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
นั่นน่ะ ไหนๆอ่ะช่วงนี้อ่ะงานก็แคนหลากหลายงานละ หมูเก็บกองกองไว้หน่อยสิ
เขา
ใช่ ก็จะเป็นใครอ่ะ เนี่ยก้อนใหญ่อย่างเงี้ยไม่เอา
ไหน เนี่ยเหรอ
ไม่ชอบ
มันปลูกอะไรไม่ได้เนาะ
อย่างเงี้ย
นี่เวลาถมที่นี่ต้องมาดูเลยนะ
ใช่เวลาถมที่ห้ามเขามาปะปนอย่างนี้นะไม่เอา
เนี่ย หินอย่างนี้ไม่เอานะ เนี่ย
โอ้จริง โอ้โห แรงเข้ามาจากไหนไม่รู้มหาศาล
ฟิตเนสก็ไม่มี
นี่แหละใช้อย่างนี้แหละ
อ๋อนี่ ดูมันไว้
ช่วงนี้นะคะใช้เวลาบ้านให้เป็นประโยชน์ค่ะ
กรอบ
แค่นี้นะคะคุณผู้ชม
โอเค พื้นที่ตรงนี้ครับเราจะเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่า
เขียวแค่ไหน
เราสองคนจะทำอะไร โอ้ยหน้ามืดลุกขึ้นเร็วนิดนึง
จะไม่ทันไรหน้ามืดซะแล้ว
ก็เดี๋ยวโครงการในอนาคตของเราก็คือ เราจะ ปลูกต้นกล้วย ต้นกล้วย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 
อ้าวไม่ใช่ต้นมะพร้าวแล้วเหรอ
แล้วก็มีมะพร้าวอยู่รอบๆรอบๆรอบๆมีต้นสักอยู่ตรงนี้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 
ไม่มีต้นสักแล้วเหรอ แล้วไม่มีแปลงผักแล้วเหรอ
แปลงผักมีตรงนี้ แค่นี้
เอามารอดูนะคะว่าพื้นดินนี้ ที่ดูแห้งแล้งอย่างนี้ มันจะเขียวได้ไหม